ลองจินตนาการถึงเช้าวันธรรมดาในกรุงเตหะราน ปี 2026 คุณตื่นขึ้นมา หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเพื่อเช็คข่าวสารเหมือนทุกวัน แต่หน้าจอกลับว่างเปล่า ไม่มีสัญญาณ 5G ไม่มี Google ไม่มี YouTube แม้แต่แอปธนาคารที่คุณใช้จ่ายค่ากาแฟ ก็กลายเป็นเพียงไอคอนที่ไร้ความหมาย โลกทั้งใบที่เคยเชื่อมต่อกันเพียงปลายนิ้วสัมผัส กลับมืดสนิทลงในชั่วพริบตา นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิค และไม่ใช่สายเคเบิลใต้น้ำขาด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์ดิจิทัล ที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลก เมื่อรัฐบาลอิหร่านตัดสินใจกดปุ่ม Disconnect เพื่อแยกตัวออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ในระดับที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยจารึกไว้ ขณะที่คนนับล้านกำลังสับสนวุ่นวายอยู่บนท้องถนน หน้าจอทีวีสาธารณะทั่วประเทศกลับปรากฏข้อความสั้นๆ ที่น่าขนลุกว่า ยินดีต้อนรับสู่เครือข่ายข้อมูลแห่งชาติใหม่ ของขวัญแด่อธิปไตยดิจิทัลของเรา ความเงียบสงัดที่ปกคลุมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในเช้าวันนั้น คือเสียงตะโกนประกาศสงครามของยุคใหม่ สงครามที่ไม่ได้ใช้กระสุน แต่ใช้รหัสโค้ดเพื่อสร้างกำแพงเหล็กดิจิทัล ที่สูงชัน และแข็งแกร่งที่สุดในโลก อะไรคือแผนการลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้โครงการมูลค่ามหาศาลนี้ และทำไมปี 2026 ถึงกลายเป็นเส้นตายที่โลกต้องจดจำ ความจริงที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจทำให้คุณต้องย้อนกลับมามองสมาร์ทโฟนในมือของคุณอีกครั้ง เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการลักพาตัวโลกอินเทอร์เน็ตไปตลอดกาล แต่สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2026 นี้ ไม่ใช่แค่การดึงปลั๊กอินเทอร์เน็ตออกเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการสลับขั้วไปสู่ระบบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกของ NIN หรือ National Information Network NIN ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตที่เรารู้จัก แต่มันคืออินเทอร์เน็ต ขนาดมหึมาที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศอิหร่าน ลองนึกภาพอินเทอร์เน็ตที่เป็นเหมือนระบบปิด 100%ทุกเว็บไซต์ที่คุณเข้า ทุกข้อความที่คุณส่ง และทุกวิดีโอที่คุณดู จะต้องวิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่ภายในพรมแดนของประเทศเท่านั้น โดยไม่มีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกแม้แต่กิโลบิตเดียว รัฐบาลอิหร่านเรียกสิ่งนี้ว่า อธิปไตยดิจิทัล แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์เทคโนโลยีทั่วโลก มันคือ กำแพงเหล็กไซเบอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีตตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ระบบ NIN มีเครื่องมือค้นหาของตัวเอง มีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด มันมีระบบกรองข้อมูลที่ทำงานด้วยความเร็วแสง เมื่อคุณพยายามจะค้นหาข้อมูลจากโลกภายนอก หรือพยายามเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในต่างประเทศ ระบบ NIN จะทำหน้าที่เป็น เพเชอร์คาด ตัดการเชื่อมต่อของคุณทิ้งในทันที โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า มันไม่ใช่แค่การเซ็นเซอร์ แต่มันคือการทำให้โลกภายนอก ไม่มีตัวตน อยู่จริงในสายตาของพลเมือง นี่คือสถาปัตยกรรมที่ออกแบบมา เพื่อไม่ให้มี ช่องว่าง แม้แต่รูเข็มเดียว ให้ข้อมูลจากเสรีโลกเล็ดลอดเข้าไปได้ แต่คำถามสำคัญที่นักวิชาการทั่วโลกกำลังสงสัยคือ ในยุคที่ข้อมูลถูกขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงขนาดนี้ รัฐบาลอิหร่านทำได้อย่างไรที่จะขังคนนับ10 ล้านไว้ในกรงขังดิจิทัลนี้ได้ โดยที่ระบบเศรษฐกิจไม่พังทลายลงไปเสียก่อน คำถามที่นักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลกต่างถามกันคือ ทำไมต้องเป็นปี 2026 ทำไมไม่เกิดขึ้นเร็วกว่านี้ หรือทำไมไม่รอให้เทคโนโลยีล้ำสมัยกว่านี้ คำตอบนั้นน่าตกใจครับ เพราะปี 2026 คือ จุดจบของแผนการยุทธศาสตร์ 20 ปี ที่อิหร่านวางไว้อย่างใจเย็น ตั้งแต่ต้นทศวรรษ 2000 รัฐบาลอิหร่านได้แอบวางโครงสร้างพื้นฐานไฟเบอร์ออปติก ขนานไปกับท่อส่งน้ำมันและสายไฟฟ้าทั่วประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดอินเทอร์เน็ตธรรมดา แต่เป็นการเตรียม ระบบเลือดสำรอง ไว้รอวันที่จะตัดขาดจากหัวใจหลักของโลก ภายในปี 2026 แพลตฟอร์มภายในประเทศอย่าง Aparat ที่เลียนแบบ YouTube หรือ Rubika ที่มาแทนที่ Instagram จะถูกพัฒนาจนมีความเสถียรเพียงพอที่จะรองรับทราฟฟิกมหาศาลจากคนทั้งประเทศได้โดยไม่ล่ม นอกจากนี้ ปี 2026 ยังเป็นช่วงเวลาที่พันธมิตรยักษ์ใหญ่ในฝั่งตะวันออก เริ่มส่งมอบเทคโนโลยี คลาวด์อธิปไตย และระบบฐานข้อมูลที่ไม่ต้องพึ่งพาบริษัทเทคโนโลยีจากซิลิคอนแวลลีย์อีกต่อไป มันคือวินาทีที่อิหร่านมั่นใจว่าเราอยู่ได้โดยไม่มีพวกคุณ แต่มีอีกหนึ่งปัจจัยลับที่อันตรายกว่านั้น ในปี 2026 โลกจะเข้าสู่ยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มีความสามารถในการควบคุมชุดความคิดของผู้คนได้อย่างเบ็ดเสร็จ อิหร่านรู้ดีว่าหากปล่อยให้เน็ตเสรี คงอยู่ต่อไป AI จากตะวันตกจะกลายเป็นอาวุธที่เข้ามาทำลายรากฐานความมั่นคงของพวกเขา ดังนั้น การปิดประตูในปี 2026 จึงเป็นการชิงลงมือก่อน เพื่อปกป้องอำนาจเบ็ดเสร็จในโลกดิจิทัล แผนการนี้ดูเหมือนจะไร้ช่องโหว่วา จนกระทั่งมหาเศรษฐีที่บ้าคลั่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง เริ่มมองลงมาจากฟากฟ้า และส่งสัญญาณบางอย่างที่ท้าทายอำนาจของเตหะรานโดยตรง ศัตรูที่ว่านั้นคือใคร และทำไม จานดาวเทียมขนาดเล็ก ถึงกลายเป็นฝันร้ายที่รัฐบาลอิหร่านหวาดกลัวที่สุด ในขณะที่รัฐบาลเตหะรานกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของกรงขังดิจิทัลนีน เหนือขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศหลายร้อยกิโลเมตร กลับมีกองทัพดาวเทียมขนาดจิ๋วนับพันดวงกำลังโคจรผ่านน่านฟ้าอิหร่านทุกลูกวินาที ผมกำลังพูดถึง Starlink ของ Elon Musk สำหรับชาวอิหร่านที่โหยหาเสรีภาพ Starlink ไม่ใช่แค่บริการอินเทอร์เน็ต แต่มันคือ ออกซิเจน ในห้องที่ไร้อากาศ ในช่วงปี 2026 ตลาดมืดตามแนวชายแดนจะคึกคักไปด้วยการลักลอบ ขนส่งจานดาวเทียม Starlink ที่ถูกพรางตามาในกล่องเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่ซ่อนมาในกระสอบธัญพืช ราคาของมันในตลาดมืดอาจพุ่งสูงขึ้นกว่า 10 เท่าตัว แต่นั่นก็ไม่อาจหยุดยั้งความต้องการของประชาชนได้ Elon Musk เคยประกาศก้องโลกไว้ว่า อินเทอร์เน็ตคือสิทธิขั้นพื้นฐาน และเขาก็พิสูจน์มันด้วยการเปิดโหมด โรมมิ่งเหนือพื้นที่อิหร่าน โดยไม่สนคำสั่งห้ามจากรัฐบาลใด ๆ แต่นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งใหม่ เพราะในสายตาของผู้นำอิหร่าน Starlink ไม่ใช่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือ อาวุธรุกรานทางไซเบอร์ จากตะวันตก การมีจาน Starlink ไว้ในครอบครองในปี 2026 อาจหมายถึงโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือหนักกว่านั้น รัฐบาลเริ่มใช้โดรนติดกล้องความร้อนบิน วนเหนือหลังคาบ้านเพื่อตรวจจับสัญญาณความร้อนที่แผ่ออกมาจากจานดาวเทียมที่ซ่อนอยู่ สงครามแมวไล่จับหนูขยายตัวจากบนดินขึ้นไปสู่ฟากฟ้า แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่การจับกุมรายคน เพราะอิหร่านได้แอบพัฒนายุทธวิธีบางอย่างที่ล้ำหน้าไปกว่านั้น พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่จับคนใช้จานดาวเทียม แต่พวกเขากำลังวางแผนที่จะทำให้ท้องฟ้ามืดบอด และตัดการเชื่อมต่อจากอวกาศให้หายไปถาวร เทคโนโลยีลับที่ว่านั้นคืออะไร และทำไมมันถึงถูกเรียกว่า ปฏิบัติการท้องฟ้าทมิฬ แต่คำถามที่น่าขนลุกคือ รัฐบาลหนึ่งจะต่อสู้กับกองทัพดาวเทียมที่ลอยอยู่เหนือโลกหลายร้อยกิโลเมตรได้อย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่การยิงขีปนาวุธขึ้นไปบนอวกาศครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า Electronic Warfare หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในปี2026 อิหร่านได้ติดตั้งเครือข่ายสถานีรบกวนสัญญาณพื้นดิน ที่เรียกว่า Jamming Stations กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเหมือนใยแมงมุม สถานีเหล่านี้ไม่ได้ส่งสัญญาณข้อมูล แต่มันส่ง เสียงรบกวน มหาศาลขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความถี่เดียวกับที่ Starlink ใช้ เปรียบเสมือนคุณพยายามจะฟังเพลงเบาๆ ในท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังสนั่น ผลลัพธ์คือสัญญาณดาวเทียมถูกกลืนหายไปในทันที เทคนิคนี้ถูกเรียกว่าปฏิบัติการ ท้องฟ้าทมิฬ เป้าหมายไม่ใช่แค่การรบกวนอินเทอร์เน็ต แต่รวมไปถึงสัญญาณ GPS และการสื่อสารผ่านดาวเทียมทุกรูปแบบ เมื่อคุณเดินเข้าไปในเขต จุดบอด ที่รัฐบาลสร้างขึ้น สมาร์ทโฟนของคุณจะกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ระบุตำแหน่งตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ นักวิเคราะห์จากตะวันตก เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติจากภาพถ่ายดาวเทียม พวกเขาพบหอคอยประหลาดรูปทรงพุ่มไม้ที่ถูกพรางตาไว้ตามเทือกเขาซากรอส หอคอยเหล่านี้ทำงานร่วมกับระบบ AI เพื่อตรวจจับการพยายามเชื่อมต่อสัญญาณที่ผิดปกติในเสี้ยววินาที และยิงสัญญาณรบกวนเข้าใส่จุดนั้นโดยตรงเหมือนพลแม่นปืนดิจิทัล นี่คือการสร้าง โดมที่มองไม่เห็น ครอบทับน่านฟ้าของประเทศไว้ แต่การปิดกั้นท้องฟ้านั้นเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวของแผนการทั้งหมด เพราะศัตรูที่แท้จริง ที่อิหร่านต้องการควบคุม ไม่ได้ลอยอยู่เหนือหัว แต่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และใต้คาบสมุทรเปอร์เซีย ปุ่มกด สุดท้ายที่สามารถตัดขาดอิหร่านออกจากโลกได้ตลอดกาลคืออะไร และใครคือผู้ที่กุมอำนาจในการปิดทางเข้าออก สุดท้ายของข้อมูล แม้เราจะพูดถึงดาวเทียม และคลื่นวิทยุในอวกาศ แต่ความลับที่น่ากลัวที่สุดของอินเทอร์เน็ต คือมันไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอย่างที่คิดครับ ในท้ายที่สุด อินเทอร์เน็ตเกือบทั้งหมดบนโลกนี้ยังคงวิ่งผ่าน เส้นด้าย เส้นเล็กๆ ที่เราเรียกว่า สายเคเบิลใต้น้ำ และไฟเบอร์ออปติกข้ามพรมแดน และนี่คือจุดที่แผนการ NIN ของอิหร่านในปี 2026 สำแดงฤทธิเดชอย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลอิหร่านได้ทำการรวบรวม ประตูทางออก หรือ International Gateway ทั้งหมดของประเทศให้เหลือเพียงไม่กี่จุด และสั่งให้ทุกบิตของข้อมูลต้องวิ่งผ่านระบบตรวจสอบ ส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในกรุงเตหะราน ลองนึกภาพท่อส่งน้ำขนาดมหึมาที่ส่งน้ำหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ แต่รัฐบาลกลับมี วาล์วตัวเดียวที่สามารถหมุนปิดได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ในวินาทีที่วิกฤตการณ์ปี 2026 เริ่มต้นขึ้น เจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนในห้องควบคุมใต้ดิน สามารถกดยืนยันคำสั่งเพื่อตัดการเชื่อมต่อทางกายภาพจากโลกภายนอกได้ทันที นี่ไม่ใช่การบล็อกเว็บไซต์แบบเดิมๆ แต่มันคือการทำให้เส้นทางเดินของข้อมูลหายไปจากแผนที่โลกดิจิทัลโดยสิ้นเชิง โลกภายนอกจะมองเห็นอิหร่านเป็นเพียง หลุมดำที่ส่งข้อมูลไปไม่ถึง และคนในอิหร่านที่พยายามส่งอีเมลออกไปข้างนอก ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกกักขังไว้ในเซิร์ฟเวอร์ภายในประเทศ ราวกับจดหมายที่ถูกตีกลับเพราะไม่มีที่อยู่ผู้รับ อำนาจเบ็ดเสร็จที่จุดเกตเวย์นี้เอง ที่เป็นหัวใจหลักของแผนการลักพาตัวอธิปไตยดิจิทัล เพราะต่อให้คุณจะมีซอฟต์แวร์ล้ำสมัยแค่ไหน ถ้า ประตูบ้าน ถูกล็อกตายจากข้างใน คุณก็ไม่มีวันก้าวออกไปสู่โลกกว้างได้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความโกลาหลเท่านั้น เพราะเมื่อประตูถูกปิดตาย สิ่งที่จะตามมาคือ ความตายของระบบเศรษฐกิจที่เคยพึ่งพาโลกภายนอก เงินในบัญชีของคุณจะยังมีค่าอยู่ไหม และบริษัทเทคโนโลยีจะอยู่รอดได้อย่างไรในประเทศที่ถูกตัดขาด คำตอบของคำถามนี้จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมทางเศรษฐกิจ ที่เราจะวิเคราะห์กันใน part ถัดไป ลองจินตนาการดูครับ คุณมีเงินฝากอยู่ในบัญชีนับล้าน แต่วินาทีที่อินเทอร์เน็ตโลกถูกตัดขาด เงินเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงตัวเลขบนหน้าจอที่ขยับไปไหนไม่ได้ ระบบธนาคารระหว่างประเทศอย่าง SWIFT ถูกตัดทิ้งโดยสิ้นเชิง การทำธุรกิจกับต่างชาติกลายเป็นอัมพาตในชั่วข้ามคืน ในปี 2026 ธุรกิจสตาร์ทอัพนับหมื่นแห่งในอิหร่านที่เคยรุ่งเรือง ต้องล่มสลายลง เพราะพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงคลาวด์เซิร์ฟเวอร์ของ AWS หรือ Google ได้อีกต่อไป ข้อมูลลูกค้าที่เคยเก็บไว้บนโลกออนไลน์ระเหยกลายเป็นไอ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ฝากความหวังไว้กับคริปโตเคอเรนซีสำหรับชาวอิหร่านหลายคนบิตคอยน์คือทางรอดเดียวจากเงินเฟ้อ แต่เมื่อ NIN ทำงานเบ็ดเสร็จ การเชื่อมต่อกับเว็บเทรดระดับโลกอย่าง Binance หรือการขุดเหรียญกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สินทรัพย์ดิจิทัลที่พวกเขาอุตส่าห์สะสมมาทั้งชีวิต ถูกขังอยู่ในกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ไม่มีทางออก เปรียบเสมือนคุณมีทองคำมหาศาลอยู่หลังประตูเหล็กที่ทำกุญแจหายไปตลอดกาล รัฐบาลพยายามปลอบประโลมด้วยการผลักดันระบบ เงินดิจิทัลแห่งชาติ หรือ CBDC ที่ทำงานบนเครือข่ายนิน แต่นั่นยิ่งทำให้ประชาชนหวาดกลัว เพราะมันหมายความว่า รัฐบาลจะรู้ทุกการเคลื่อนไหวทางการเงินของคุณ รู้ว่าคุณซื้ออะไร ที่ไหน และเมื่อไหร่ ทุกเศษสตางค์ของคุณจะถูกสอดส่องโดย ดวงตาที่มองไม่เห็น ของรัฐ ความอดอยากไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่มันคือการขาดแคลน ความเชื่อมั่น เมื่อเศรษฐกิจถูกขังอยู่ในกรง ความคิดของคนจะเริ่มเปลี่ยนไป และนั่นนำไปสู่แผนการที่ลึกซึ้งกว่าการควบคุมเงิน นั่นคือการควบคุม ความคิด ผ่านปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่มีวันหลับไหล ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่อิหร่านแอบซุ่มพัฒนามานานปี จะเริ่มทำงานอย่างไรในโลกที่ไร้แสงสว่างจากภายนอก เตรียมพบกับผู้คุมวิญญาณดิจิทัลในส่วนต่อไป ในโลกที่ถูกตัดขาดจากภายนอก มีดวงตาคู่หนึ่งที่ไม่เคยกระพริบ และมันกำลังจ้องมองคุณอยู่ทุกวินาที ยินดีต้อนรับสู่ยุคของผู้คุมนรกดิจิทัล ซึ่งก็คือระบบ AI Sensor ที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นมา ภายในเครือข่ายนินของปี 2026 การคัดกรองข้อมูลไม่ได้ใช้มนุษย์มานั่งอ่านข้อความอีกต่อ แต่อิหร่านได้ใช้ระบบ Deep Learning ที่ถูกฝึกฝนมาเพื่อตรวจจับ สัญลักษณ์ และบริบทของการต่อต้านในระดับวินาที ไม่ว่าคุณจะพยายามใช้รหัสลับ หรือการเปรียบเทียบเชิงสัญลักษณ์ในรูปภาพ AI ตัวนี้จะรับรู้ได้ทันทีผ่านระบบ Image Recognition และ Natural Language Processing ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังทุกแอปพลิเคชัน ลองนึกภาพว่าคุณส่งรูปภาพนกสีขาว ให้เพื่อน ซึ่งในนัยหนึ่งอาจหมายถึงเสรีภาพ ระบบ AI จะวิเคราะห์ความเชื่อมโยงของภาพนั้นกับประวัติการสนทนาของคุณ และหากมันพบความสุ่มเสี่ยง เพียงแค่เสี้ยววินาที ข้อความนั้นจะหายไปราวกับไม่เคยถูกส่ง และคุณอาจจะได้รับ คะแนนความประพฤติทางดิจิทัล ที่ลดฮวบลงโดยไม่รู้ตัว นี่คือการสร้างความกลัวที่มองไม่เห็น เมื่อประชาชนรู้ว่าทุกการพิมพ์ ทุกการกดไลค์ หรือแม้แต่การหยุดดูวิดีโอใด วิดีโอหนึ่งนานเกินไป ถูกบันทึกและวิเคราะห์โดยสมองกล ที่ไม่มีความสงสาร พวกเขาจะเริ่ม เซ็นเซอร์ตัวเอง ซึ่งเป็นชัยชนะที่สูงสุดของรัฐเผด็จการ เพราะไม่ต้องใช้กำลังบังคับ แต่ใช้ความระแวงเป็นโซ่ตรวน แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือ ระบบ AI นี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในหน้าจอ แต่มันกำลังเริ่มเชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิดทุกตัวบนท้องถนน เพื่อสร้างแผนที่ความสัมพันธ์ของผู้คนในโลก ความเป็นจริงเข้ากับโลกดิจิทัล ใครคือเพื่อนของคุณ คุณไปเจอกันที่ไหน และคุณคุยเรื่องอะไรกัน เมื่อความลับไม่มีอยู่จริงในสังคม ความเป็นมนุษย์จะถูกบิดเบือนไปอย่างไร และนี่คือจุดเริ่มต้นของการทดลองทางสังคมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ยินดีต้อนรับสู่ ความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณ ที่เราจะไปเจาะลึกกันในส่วนต่อไป เมื่อโลกภายนอกถูกตัดขาด สิ่งที่พังทลายลงอย่างแรก ไม่ใช่แค่ระบบเศรษฐกิจครับ แต่มันคือ เข็มทิศแห่งความจริง ในจิตใจของมนุษย์ ลองนึกภาพดูว่า ถ้าคุณตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วพบแต่ข่าวสารที่ถูกคัดกรองมาแล้วว่า ประเทศเรากำลังรุ่งเรือง และโลกภายนอกกำลังล่มสลาย โดยที่คุณไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยว่านั่นคือเรื่องจริงหรือไม่ ในปี 2026 ปรากฏการณ์ห้องแห่งเสียงสะท้อน หรือ Echo Chamber จะถูกขยายขึ้นในระดับประเทศผ่านเครือข่าย NIN เมื่อทุกคนเข้าถึงข้อมูลชุดเดียวกัน เห็นภาพเดียวกัน และอ่านบทวิเคราะห์จากแหล่งที่มาเดียวกัน ความหลากหลายทางความคิดจะค่อยๆ จางหายไป ราวกับหมอกควันที่ถูกพัดทิ้ง ความจริงจะกลายเป็นสิ่งที่รัฐสร้างขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชน ค้นพบ นักจิตวิทยาสังคมเรียกสิ่งนี้ว่า ความสิ้นหวังที่ถูกเรียนรู้ เมื่อคนเริ่มรู้สึกว่า ไม่ว่าจะพยายามติดต่อโลกภายนอกแค่ไหนก็ล้มเหลว พวกเขาจะเริ่มยอมรับกรงขังนี้เป็นบ้านหลังใหม่ ความโดดเดี่ยวทางดิจิทัล จะนำไปสู่ความหวาดระแวง ซึ่งกันและกัน ใครคือสายลับของรัฐ ใครคือคนที่แอบใช้ VPN ความเชื่อใจในสังคมจะลดต่ำลงจนถึงจุดวิกฤตสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เคยสัมผัสโลกเสรี ความเงียบงันจากโลกภายนอกคือสิ่งที่ทรมานที่สุด พวกเขาจะเริ่มสงสัยในความทรงจำของตัวเอง ครั้งหนึ่งเราเคยมีเสรีภาพจริงไหม หรือมันเป็นแค่ความฝัน ความโดดเดี่ยวนี้เองคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของแผนการ นินเพราะมันไม่ได้ทำลายแค่ร่างกาย แต่ทำลาย ตัวตน ของประชาชนไปพร้อมๆกัน แต่ในขณะที่ภายในประเทศกำลังเผชิญกับพายุแห่งความเงียบ โลกภายนอกล่ะกำลังทำอะไรอยู่ ชาติมหาอำนาจในตะวันตกจะนั่งดูอิหร่านหายไปจากแผนที่โลกดิจิทัลเฉยๆ หรือจะมีการโต้ตอบที่รุนแรงกว่าการคว่ำบาตร สงครามในโลกแห่งความเป็นจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นจากโลกที่มองไม่เห็น เตรียมพบกับปฏิกิริยาของมหาอำนาจโลกในส่วนต่อไปครับ ในขณะที่โลกภายในอิหร่านตกอยู่ในความเงียบงัน ณ ห้องสถานการณ์ฉุกเฉินในวอชิงตัน ดี.ซี และสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์ กลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่พุ่งทะลุขีดจำกัด เหล่านักยุทธศาสตร์และผู้นำระดับโลก ต่างกำลังเผชิญกับคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ เราจะลงโทษประเทศที่ขังตัวเองไว้ในห้องมืดได้อย่างไร ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตะวันตกคือการตัดการเข้าถึง ไม่ว่าจะเป็นการตัดระบบธนาคาร SWIFT การแบนแอปพลิเคชัน หรือการระงับบัญชีทรัพย์สินในต่างประเทศ แต่ในปี 2026 เมื่ออิหร่านตัดสินใจกดปุ่ม Disconnect ผ่านเครือข่าย NIN อาวุธเหล่านั้นกลับกลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้ความหมาย เพราะอิหร่านได้ชิงตัดตัวเองออกไปก่อนแล้ว ความพยายามในการคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีครั้งใหม่ พุ่งเป้าไปที่การห้ามส่งออกชิปประมวลผลสูงและอุปกรณ์เน็ตเวิร์ก แต่อย่างที่เราทราบกันดีครับ ในโลกใต้ดินที่ไร้พรมแดน สินค้าเหล่านี้ยังคงไหลเวียนผ่านน่านน้ำมืด และพันธมิตรที่พร้อมจะหันหลังให้ตะวันตก การกดดันทางการทูตกลายเป็นเรื่องไร้น้ำหนัก เมื่อคนอีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะเจรจาจงใจถอดหูฟังออกและไม่รับรู้การติดต่อใด ๆ จากโลกภายนอก สิ่งที่ชาติตะวันตกหวาดกลัวที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องของสิทธิมนุษยชนในอิหร่านเท่านั้น แต่มันคือบรรทัดฐานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หากอิหร่านสามารถอยู่รอดได้ภายใต้กรงขังดิจิทัลนี้ โดยที่ระบอบการปกครองยังคงแข็งแกร่ง มันจะเป็นพิมพ์เขียว ให้กับประเทศเผด็จการอื่น ๆ ทั่วโลกทำตาม โลกกำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่า ความสิ้นหวังทางการทูต เมื่อเทคโนโลยีถูกใช้เป็นกำแพงที่ไม่ใช่แค่กันคนออก แต่ขังคนไว้อย่างสมบูรณ์ และสิ่งที่น่าสยดสยองยิ่งกว่ากำลังรออยู่ข้างหน้า เพราะการล่มสลายของอินเทอร์เน็ตในประเทศหนึ่ง อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพังทลายของเครือข่ายใยแมงมุม ที่เชื่อมโลกทั้งใบไว้ด้วยกัน ยินดีต้อนรับสู่ยุคแห่งการอวสานของอินเทอร์เน็ตที่เรารู้จัก ปรากฏการณ์อินเทอร์เน็ตแตกกระจาย หรือ Splinternet กำลังจะอุบัติขึ้น และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของวิกฤตการณ์ในปี 2026 ไม่ใช่แค่การที่คนในอิหร่านถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยว่าอินเทอร์เน็ตที่เรารู้จักและใช้งานอยู่ทุกวันนี้กำลังจะตายลงไปอย่างช้าๆ ยินดีต้อนรับสู่ยุคสมัยของ Splinternet หรือภาวะที่อินเทอร์เน็ตโลกแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆ ตามพรมแดนทางการเมือง ลองนึกภาพดูครับ ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา เราเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตคือพื้นที่ไร้พรมแดนที่เชื่อมต่อคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน แต่ความสำเร็จของโครงการ NIN ในอิหร่านกำลังกลายเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่น ๆ ที่มีความคิดขัดแย้งกับตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียที่พยายามสร้างรูเน็ตหรือจีนที่มีGreat Firewall อันแข็งแกร่งอยู่แล้ว ในปี 2026 เราจะเริ่มเห็นการจับมือกันของกลุ่มประเทศเหล่านี้เพื่อสร้างเครือข่ายพันธมิตรดิจิทัล ของตัวเองขึ้นมา มันคือการสร้างโลกคู่ขนานครับ โลกฝั่งหนึ่งที่ใช้ Google Facebook และ Starlink กับอีกโลกหนึ่งที่มีระบบนิเวศเป็นของตัวเอง มีระบบชำระเงินของตัวเอง และมีความจริงของตัวเอง พรมแดนในอนาคตจะไม่ใช่แค่รั้วลวดหนามหรือแม่น้ำกั้น แต่มันคือกำแพงโคดที่มองไม่เห็น ซึ่งจะตัดสินว่าคุณมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลชุดไหน และคุณได้รับอนุญาตให้คุยกับใครได้บ้าง สำหรับคุณที่กำลังฟังอยู่ นี่อาจดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน เมื่ออินเทอร์เน็ตเริ่มแตกแยก ต้นทุนของข้อมูลจะสูงขึ้น ความปลอดภัยทางไซเบอร์จะกลายเป็นเรื่องของการเลือกข้าง และอิสรภาพในการคลิกเมาส์ของคุณ อาจจะขึ้นอยู่กับว่าพาสปอร์ตของคุณเป็นของประเทศอะไร นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคทองแห่งข้อมูลเสรี และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคไซเบอร์พังก์ในชีวิตจริง ที่อำนาจการควบคุมข้อมูลมีค่ามากกว่าทองคำ แต่ท่ามกลางความมืดมิดของกรงขังดิจิทัลนี้ ยังมีกลุ่มคนที่ปฏิเสธจะยอมแพ้ พวกเขาคือใคร และพวกเขากำลังใช้เทคโนโลยีอะไรเพื่อเจาะกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันพังนี้ เหล่านักรบเงาในโลกดิจิทัลกำลังรอคุณอยู่ในส่วนต่อไป แต่ท่ามกลางความมืดมิดที่รัฐบาลพยายามสร้างขึ้น ลึกลงไปในเงามืดของกรุงเตหะรานและเมืองใหญ่ทั่วอิหร่าน ยังมีแสงสว่างเล็กๆ ที่ปฏิเสธจะดับมอดลง ยินดีต้อนรับสู่โลกของนักรบไซเบอร์สายมืด กลุ่มคนธรรมดาที่กลายเป็นวีรบุรุษในโลกที่ไร้แสง ในปี 2026 เมื่อ VPN แบบเดิมถูกตรวจจับและบล็อกโดย AI ในเสี้ยววินาที เหล่ากลุ่มต่อต้านดิจิทัลได้หันไปใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Mesh Network หรือเครือข่ายใยแมงมุมที่ไม่ง้ออินเทอร์เน็ตกลาง พวกเขาใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธและ Wi-Fi ระยะใกล้ ส่งต่อข้อมูลจากบ้านหนึ่งสู่บ้านหนึ่ง จากถนนหนึ่งสู่ถนนหนึ่ง ราวกับเพลิงลามทุ่ง ข้อมูลจากโลกภายนอก ที่เล็ดลอดเข้ามาผ่านจานดาวเทียม Starlink เพียงใบเดียว อาจถูกกระจายไปทั่วทั้งเขตผ่านเครือข่ายล่องหนนี้ นอกจากนี้ ยังมีการพัฒนาระบบ Stealth VPN รุ่นใหม่ที่ซ่อนตัวตนแนบเนียนไปกับ suffix ปกติของ NIN จน AI แยกไม่ออกว่าคุณกำลังส่งอีเมลหาเพื่อนร่วมงาน หรือกำลังแอบอ่านข่าวสารจากเสรีโลก แต่นี่คือเกมที่อันตรายถึงชีวิตครับ ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามเชื่อมต่อ คือการเอาชีวิตเข้าแลก เพราะถ้าพลาดเพียงนิดเดียว พิกัดบ้านของพวกเขาจะปรากฏบนจอมอนิเตอร์ของรัฐบาลทันที สิ่งที่ขับเคลื่อนพวกเขาไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็น แต่มันคือสัญชาตญาณแห่งเสรีภาพของมนุษย์ที่ไม่มีเทคโนโลยีใด ขังไว้ได้ตลอดกาล พวกเขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ต่อให้กำแพงเหล็กดิจิทัล จะสูงเสียดฟ้าแค่ไหน แต่มันก็มักจะมี รอยร้าว เล็กๆเสมอ และรอยร้าวเหล่านั้นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของอำนาจเผด็จการ ทั่ว บทสรุปของวิกฤตการณ์ในปี 2026 นี้จะจบลงอย่างไร โลกอินเทอร์เน็ตจะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้อีกครั้ง หรือเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคที่ความจริงถูกแบ่งแยกเป็นสองฝั่งอย่างถาวร บทเรียนราคาแพงที่อิหร่านทิ้งไว้ให้คนทั้งโลก รวมถึงพวกเราทุกคนที่กำลังจ้องหน้าจออยู่ในขณะนี้ คืออะไร เตรียมพบกับบทสรุปที่เข้มข้นที่สุดในส่วนสุดท้ายครับ วิกฤตการณ์ในปี 2026 ของอิหร่าน ไม่ใช่แค่เรื่องไกลตัวที่เกิดขึ้นในอีกฟากหนึ่งของโลกครับ แต่มันคือ กระจกเงา ที่สะท้อนให้เห็นความเปราะบางของโลกดิจิทัล ที่เราฝากชีวิตไว้ในกำมือของเทคโนโลยีเพียงไม่กี่อย่าง เมื่อ เสรีภาพ ถูกมองว่าเป็น ภัยคุกคาม และการควบคุม ถูกฉาบหน้าด้วยคำว่า ความมั่นคง ผลลัพธ์ที่ได้คือโลกที่มืดบอดและโดดเดี่ยวอย่างที่เราได้เห็นกัน บทเรียนราคาแพงจากแผนการ นินสอนให้เรารู้ว่า อินเทอร์เน็ตที่เคยเป็นดั่งมหาสมุทรที่ไร้พรมแดนกำลังถูกแบ่งเป็นบ่อปลาเล็กๆ ที่มีเจ้าของดูแลอย่างใกล้ชิด ความรู้ ข่าวสาร และความจริง อาจกลายเป็นสินค้าควบคุมที่รัฐบาลเป็นผู้กำหนดราคาและปริมาณ แต่เพียงผู้เดียว แต่สิ่งหนึ่งที่วิกฤตนี้ทำลายไม่ได้ คือสัญชาตญาณของมนุษย์ที่โหยหาความเชื่อมโยง ต่อให้กำแพงดิจิทัลจะสูงเพียงใด มนุษย์จะหาวิธีปีนข้ามมันเสมอ ไม่ว่าจะด้วยโค้ด ด้วยคลื่นวิทยุ หรือด้วยการส่งต่อความจริงแบบปากต่อปาก สงครามระหว่าง ผู้ควบคุม และผู้โหยหาเสรีภาพ จะไม่มีวันจบสิ้น แต่มันจะย้ายสมรภูมิจากท้องถนนไปอยู่ในรหัส 0 และ 1 แทน คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ ให้คุณคิด ถ้าวันหนึ่งประเทศไทย หรือโลกที่คุณอยู่ ถูกกดปุ่ม disconnect แบบนี้ขึ้นมาจริง ๆ คุณเตรียมตัวรับมือไว้พร้อมหรือยัง และคุณคิดว่า อินเทอร์เน็ต ยังควรเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ไม่มีใครพรากไปได้อยู่หรือไม่ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าคุณชอบการเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์ สถานการณ์โลกที่เข้มข้นแบบนี้ในครั้งหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวันที่โลกยังเชื่อมต่อกันครับ สวัสดีครับ